เก็บหนึ่งแต้มเบียร์หนุ่มเบียร์กำลังจะไป ช่วยเหลือ หลุมที่สอง ป๋าวันหลุมที่สองแล้วครับ ฮะ โซ่หลุดอีก เรียบร้อยครับ 215C ฟ้าบันดาล งานนี้เหมาคนเดียวเลย ยิ่งสูงยิ่งอันตรายเป็นปะ ข้างล่างนะปลอดภัยนะครับ เดินในลำห้วยนี่สบายๆ แต่พอ
สมอง
เนี่ยเดินข้างบนก็เรียบร้อยครับ ติด เนี่ยถ้ายิ่งดิ้นยิ่งจมแน่นอน ก็ต้องนิ่งไว้ก่อน โอ้ โซ่ตกด้วยไหมเนี่ย ป๋าจ้อโซ่ตกป่ะ โซ่ตกดิ
เออโซ่ตกแล้ว
ข้างนี้เห็นปะ
เออ
โอ้เรียบร้อย โซ่ตกด้วย ถ้าโซ่ไม่ตก อาจจะดิ้นไปอาจจะลงหนักกว่านี้เนาะ
น่าจะปั้น ข้าง ญาติจะไม่ได้ไป
ใสๆมองจิ้มโอ้นี่ เนี่ยดูครับ อ้าวมีปลาไหลด้วย เนี่ยเพราะปลาไหลตัวนี้หรือเปล่า
เออ เย็นเย็น ได้ย่างเลยเนี่ย
เจ้าได้จักตัว มันคือออกมาเลย อย่าออกไปนะอยู่ตรงนี้นะ เป็นฝั่งของป๋าตะวันนะครับ SANYsy215c ติดลมอยู่บนหลังคันครับอยู่ในรัศมี เดี๋ยว รัศมีที่300 เมตรครับ พี่ตุ่มตามแต่งมา นี่คือฝั่งทิศตะวันตก ของหน้างาน ในการขุดลอกลำห้วย คลองห้วยดินทราย ท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยดินทราย ตำบล หนองแวงนะครับที่บ้านแท่นทับไทย อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับเป็นป่าครับ ข้างบนเนี่ยแข็งๆอ่ะแต่ว่าข้างล่างเป็นดินกะทิ เป็นดินสมองก็อย่างที่ผมบอกแหละ ว่าบางจุดมันจะนิ่มบางจุดจะเป็นชั้นหินเนี่ยอย่างตรงนี้ เป็นหินนะครับข้างล่างเนี่ยขูดไฟแลบเลย หนุ่มเบียร์ กำลังเอาไม้มากู้ภัยครับ แล้วต้นกล้วยแล้วมาอย่างนั้น <laughs> อย่าลงด้วยกันนะ ก็เป็นการ ติดลมนะครับ จริงๆถ้าดิ้นมันก็จะไป อาจจะลงหนักกว่านี้แต่ว่ายังไม่ดิ้น พอลงแล้วปุ๊บโซ่ฝั่งนู้นตกก่อน นะครับฝั่งนี้ลงหนัก เป็นด้านขวาของ ตัวรถ นี่ครับดูเลยครับ หน้าดินแตกก็อย่างนี้เลย ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยอยู่ เนี่ยมันเป็น เหมือนเป็นบ่อเก่าหรือเปล่าตรงนี้เนาะ มันอยู่ใกล้กับ คันคลองคันห้วยของที่เราทำงานเนี่ย ในรัศมีที่เดินผ่านด้วยนะครับ แต่มันเป็นป่ารก สาเหตุที่โซ่ตกก็นี่แหละครับน่าจะปีน roller ตกข้างหลังอ่ะตกฝั่ง sprocket
บอกเลยเจอแล้ว
ป่าเจาะควบคุมดูแล
ไปเลย บอเจอพวกไปนั่น ไอ้แข็งนี่เขาบอกไม่ค่อย ไป เดี๋ยวพอจะเพิ่มมาละ โอเค สองเว้ย
เป็นไหน เอาไหน
ปาดปาดนั่น เอา
เฮ็ดฐานดีๆแม่นบ่
เอา ยัดไม้ตัวนี้ก่อน เนี่ย ยัดไม้ล้อเนี่ยมันเป็น
ใส่โซ่ก่อนแม่นบ่
เออ ยัดไม้แล้วก็ดึงเลย ดึงล้อเดียว
โซ่ตก บ่ มันสิไปอยู่บ่
ไป ว่าแต่ใส่ไม้ไว้ โอ้ ตาย มีแต่งานเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอาไม้มายืน ผ่านเลยอยู่ครับ ขี่ไม้น่ะ จะได้ก็ผ่านหมดละ มันบ่ขี่ไม้แล้วไปบ่ได้ดอก มันคันมันแข็งอยู่ มันฮอตแค่นั้นเองนี่ เนี่ย มันเป็นอันนั้นไปมันบ่ ไปบ่หันแข็ง ถ้าไปบ่หันแข็ง ไปบ่หันมันบ่ มาทีละวันไป เอาอยู่นี่ เอาอยู่นี่ เอาแถวนี้เป็นคันเลยกันเลยตัวนี้ เนี่ย เออ เอาไปเลย ไปเลย ไปเลย เอาลุกเอา อะไร อ๋อ มาการนะครับ อ๋อ เอาไม้มาวางเลย ไปเฮ็ดไรเที่ยไร เออ เดินมาก่อนเด้อ มันสิแตกก่อนหมดนะ ดูเลยเลย เออ เดินมาเลย เดินมา เออ พักมา กระจกเด้อ ระวังกระจกเด้อ ค่อยๆ ค่อย เออ ไป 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 ถอยไปกัน ถอย เดินมา ดันมา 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 ดันมาเลย เออ ดันมาต้นใหญ่มา เออ เออ นั่นละ ยก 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 เอา เลี้ยง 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 ยก เลี้ยง เลี้ยงต้นแม่ เลี้ยงต้น เอาทางเทิงมาก่อน ขะลือ ขะลือ เฮ้ย เออ จะต้นลาวิสัท เอาทางเทิงก่อน เออ นั่นละ ดันมา ดันไปพุ่นไหน เลี้ยงไปพุ่นน้ำ เอาแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ยัดไม้เข้าไปป๋าเจาะ เดี๋ยวดูกันจะขึ้นยังไงนะครับ ขึ้นยากขึ้นง่ายไหม รอดู โอ้ ยังครับ ยัง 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 เอาอีก เป็นยังไงป๋าเจาะ มันลงไปเรื่อยๆ เด้นี่ กลับไปเอาไม้มาอีกครับ หนุ่มเบียร์ เนี่ยดูดิครับดินสมองปูดขึ้นมาแล้ว แล้วมันโซ่ตกด้วยเนี่ยมัน เนี่ยลงหนักเลยทีนี้ ฮะ ไปเอาไม้มายัดอีกแล้ว กับมันยางในข้างเดียวเลยข้างนั้นมันยางบ่ได้ ฮะ เจ้าจะไปงัดไม้มา อยู่ใส เดี๋ยวเอา ระวังเด้อล่ะเจ้ายาง <laughs> เนี่ย นี่บักอื้อเขาปลูกไว้เนี่ยมาบวชได้เลยกะทิมีแล้วเนี่ยกะทิมีแล้ว ยิ่งสูงยิ่งอันตรายเนี่ย จำไว้เลยครับยิ่งสูงยิ่งอันตรายยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งอันตรายมาก ดินแบบนี้จะเยอะเลยเนี่ย แต่ข้างล่างนะหินเนี่ยในลำคลองเนี่ยหิน ที่ยัดไม้ไปเมื่อกี้ยัดไว้หน้าแท็กทีนี้เกี่ยวดึงกันขึ้นมาก็มาประมาณเมตรหนึ่ง นะครับไม้ท่อนแรกเข้าไปอยู่ตรงโน้น
โอ้ย หนอบัว
ยังอ่ะ <laughs>
โอ้ย
ลมทับเตียงหน้ามันดิ <laughs> หนุ่มเบีย ดังโคม พังหรือเปล่ากระท่อม พี่ตุ่มตามมาฝั่งนู้นแล้ว มาดึงสองคันน่าจะโอเค ที่สำคัญนะโซ่มันตกข้างนึงนะ เดินได้ข้างเดียวครับ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บ่ต้องโพสบ่ต้องโพสไหลลง
ข้าวไร
ก็เดี๋ยวยัดไม้นะครับ ยัดไม้แล้วก็ตั้งหลักดีๆ ดึงสองคันแหละ เพราะว่ามันโซ่ตก แต่ถ้ามีสลิงมาดึงนี่ก็น่าโอเคกว่านี้ครับ สลิงก็ไม่อยู่ด้วย อ้าว ตั้งลำครับ ตั้งลำ พี่ตุ้มตามโกเบ SK 200 แล้วก็SANY SY 200C ครับ จะรวมพลังกันดึง
คันนั้นมาใส่เลย เฮ้ย ตาม เอาคันนั้นมาใส่
เคลียร์ทางก่อน เคลียร์ฐานยืนให้ดี นี่ครับ ไม้รองไว้แล้ว อย่างที่เห็นแหละ เนี่ย ดินสมองล้วนๆ ดูน้ำปูดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะอยู่มุมด้านหลังนะครับ ดูสองคันดึง ขึ้นหรือไม่อย่างไรก็ลุ้นกันครับ ขึ้นแล้วครับ สองพลังก็อย่างที่เห็นแหละ ปลิวเลยครับ ขึ้นไปแล้ว
บิดมาทางนี้ โซ่มันเข้าใน เอาเลย บิดมาทางนี้
ว่านี่เป็นของเบียร์
ก็นั่นละ มันต้องบิดให้โซ่ตัวนี้เข้าใน
อ๋อ
เออ ให้โซ่เข้าใน มันจะบิดเลย
เอาตัวซอยบ่
เกือบแล้ว
เป็นหยัง
เนี่ยมาพอดีเขาได้มาทางนี้แล้ว
บอกแล้วอย่าอยู่ใกล้ป๋าเจาะ
เออ
คนเดียวก่อน ผมตกใจแทนเราอีก
ว่า แม่นบ่เนาะ ว่าเห็น
เห็น เห็นจนว่า จนหดขา
บ่ทันมีเมียนำ
เจ้ากระเด็นไปไสว่างั้น เจ้ากระเด็นไปไสว่างั้น โอ้โห อ้าว จัดไป
เอ๊ะ ตะกร้อเนี่ยแม่ตะกร้อหน่อย
ได้ ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
มาอีกแล้ว
<laughs> พยายามจะเดินฝืนใส่ครับ นี่
เดี๋ยวก็ตบอันนี้เขาเอง มันก็เข้าแล้ว
อ้าว หนุ่มเบียร์ขึ้นไป
ลงไปมันเข้าได้ก่อน หนึ่งหลุม สองหลุม
สองหลุมเรียบร้อย
เบียร์ได้หลุมยัง
ยังเลยอยู่นี่ อาเบียร์ได้แต่เสียว ป๋าตะวันนะครับ สองหลุมคนเดียว แต่ว่าหน้างานที่ผ่านมาหนุ่มเบียร์สองหลุม โอ้ เท่ากันแล้ว แต้มเท่ากันแล้ว 2-2 เหลือป๋าเจาะกับพี่ตุ่มตามนะครับ
หมุน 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 หมุน
พยายามฝืน
เอายกให้เข้าไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ใหญ่ๆ เออ ต้องมาก่อน เออ เออ เอาเนี่ย เอา เอา เดี๋ยว โอ้ ไม่ โอ้ย แม่ตาย หมุนไปหมุนไป
บิดไปพุ่นเลย กด กดสั้น เออ เอ็ก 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 โอ้ย มันสิเข้าบ่เข้าให้ กดสั้น กด กดโจนสั้น กด กดเข้าก่อน
ข้าง
กรอมนะ ข้างกรอมนะ
เข้าง่ายเด้ เดี๋ยวเกียร์โจนวงกลมให้เลย วงกลมข้างใน
ไป ลุก
เอาไว้บ่เด้อ วงกลมคือเขาคู่กันหันจังซี่เขาเลยเด้
เออ เออ ไป ไป เออ เออ เข้าแล้ว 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 ดูน้ำนะ ดูเป็นเรื่องนะ
กว่าจะเข้าเล่นเอาเหนื่อย สูตรแบบฝืนนะครับ เนี่ยเขาเรียกสูตรฝืนธรรมชาตินิดนึง โซ่ตกหิ้วสองคันขึ้นมาจากนู่น ดินสมอง เป็นไงบ้างจ๊ะ ลุ้นระทึกไหมจ๊ะ ลุ้นระทึกไหมครับ ฮะ เมื่อยป่ะ ป๋าจอรู้สึกยังไงบ้างครับ ทรมานมาก <laughs> โอเค ไปก่อนแล้วครับ